สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่นิ่มพามาดูประตูไม้ที่จะเอาไปติดที่บ้านสวนนะคะ ร้านนี้อยู่ที่อำเภอสันกำแพง แม่นิ่มเจอในกลุ่มใน Facebook ที่เขาประกาศขายพวกหน้าต่างอะไรเงี้ยค่ะ พอมาดูแล้วแบบถูกใจมาก ตรงตามที่เราอยากได้คือแบบโบราณหน่อย แล้วก็มีเป็นบานกระทุ้งเปิดกว้างได้อะไรเงี้ยนะคะ เขาจะทำให้ดูว่ามันเปิดยังไงอะไรยังไงค่ะ สวยมาก แล้วก็มีกระจกสีอยู่ด้านบนด้วย ร้านเขาจะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ ว่าเราจะอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นบานประตูที่เปิดเข้าออก เดินเข้าออก สวยมากค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เขาบอกว่ามันเป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่างแบบโบราณ คือเขาจะมีลูกกรงกันไว้แบบไม่ให้เด็กร่วงหรืออะไรเงี้ยค่ะ เอาไว้พิงดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ย ไม่ใช่ประตูเข้าออกนะคะ เป็นบานหน้าต่าง เขาบอกแบบทรงโบราณ ก็คือสวยอะค่ะ สวย แม่นิ่มเลือกจากร้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาลุ้นกันอีกทีในวันที่เราเอาไปติดว่าแม่นิ่มเลือกแบบไหนไปนะคะ ดูมีแต่สวยๆ อันนี้จะมีสไลด์รับลมอยู่ข้างล่างด้วย นี่อันนี้ก็สวย ส่วนราคานะคะก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังเนาะใน EP หนึ่งที่จะเป็น EP ที่แบบว่าสรุปค่าใช้จ่ายของบ้านเลยว่าทั้งหมดเท่าไหร่ พอบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่นิ่มจะสรุปให้ฟังใน EP นั้นนะคะ นี่ประตูความจริงบานเนี้ยก็ชอบนะคะ สวยเหมือนกันเลย เขาจะมีช่องรับลมที่เขาหมุนแบบ หมุนรับลมอะค่ะ ข้างล่าง ก็แปลกเนี่ย เก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นช่องสไลด์เนาะ สไลด์รับลมเหมือนกัน แม่นิ่มเลือกของร้านนี้เลยนะคะ มัดจำไปแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกันในวันที่เราไปติดที่บ้าน นี่บานอย่างนี้เลย กระทุ้งอย่างนี้เลยที่อยากได้ ทรงโบราณน่าจะเหมาะกับบ้านสวนดี ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะว่า เอ๊ะ บ้านสร้างถึงไหนเสร็จแล้วเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ EP เนี้ยจะเป็น EP ที่2 แม่นิ่มก็จะทำอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าแบบที่แม่นิ่มเลือกคือแบบไหนเอ่ยนะคะ ขอบคุณมาก แล้วฝากติดตามด้วย สวัสดีค่ะ